ก็ไปกันต่อนะครับเดี๋ยวจะพาไม่ต้องใส่ถุงมือดีกว่าตอนนี้ เดี๋ยวเราจะลองขับไปฝั่งโน้นดูนะครับว่า มันจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ เห็นรถเก๋งเขาไปจอดอยู่แต่รถเก๋งมันจะไปไม่ได้นะครับตรงนั้นติดเสาอยู่ แต่ผมเดี๋ยวผมจะพาลองเอารถขึ้นไปนะวันนี้ เมื่อก่อนทางตรงนี้ ช่วงฝนตกเนี่ยมันจะลื่นนะครับเราเอารถลงมาไม่ได้นะมันเป็นถนนดินหมดเลย ทางมันโล่งๆนะครับอย่างกับ ทุ่งที่ไฮยีน่าอยู่ครับมันจะอยู่ประมาณนั้นนะครับก็ มันก็จะฟิลประมาณนั้นนะครับตรงนี้ก็น่าจะมีงานถนนมันแล้วแต่ใครจะขี่ไปทางไหนนะครับ ถนนมันก็ไปได้หมดนะครับ แต่ว่าส่วนของผมนี่ผมก็จะ ขี่ไปทางนี้อ๋อทะลุก็ได้นะครับปกติผมจะมาทางฝั่งโน้นนะครับมานั่งอยู่จะมีถนนลาดยางเข้ามาตรงวงเวียนตรงนี้แต่ว่าตัวนี้ผมขึ้นไปทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยลงมาทางเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะพารถขึ้นไปบน ภูเขาหญ้านะครับก็ ถ้าเป็นรถ แบบว่าวิบากเราขึ้นไปได้ถึงยอดนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็เห็นเขาก็ขี่ขึ้นกันไปบ้าง ผมก็ ต้องระวังตะปูอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้มันเป็นพื้นดินเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรบ้างมีหินมีขวดอะไรอย่างเงี้ยครับเศษแก้วนะครับ ก็ ต้องระวังนะครับขี่เร็วไม่ได้นะครับนี่ทางไม่เรียบเลยนะครับ ก็แล้วก็ประคับประคองขึ้นไปนะครับ วันก่อนผมมาเจอเพื่อนคนหนึ่งมาจากกาญจนบุรีผมก็ขับรถมาเที่ยวกันตรงนี้นะครับเราก็เจอกันบนถนนก็ไบเกอร์เหมือนกันแล้วก็ มากันนะครับขับพามาเที่ยวที่นี่แล้วก็ประภาคารนะครับก็เจอกันที่น้ำตกปุญญาบาลนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ทำถนนอยู่น้ำตกปุญญาบาลไปไม่ได้นะครับก็ผมไม่ได้ไปนานแล้ว ก็ไปประภาคารแล้วก็มานี่แล้วก็ไปบางเบนนะครับหาดบางเบนที่อำเภอกะเปอร์เดี๋ยว มีโอกาสผมก็ค่อยขับไปทำคลิปที่โน่นบ้างนะครับ โอเคตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่บนทางขึ้นภูเขาหญ้าแล้วนะครับก็คือ จุดที่มันเป็นภูเขานะครับเดี๋ยวผมจอดให้ดูหน่อยดีกว่า นะครับก็โอ้เดี๋ยวเบรกไว้ก่อน ภูเขาหญ้านะครับมันจะเป็นภูเขา ถ้านับเป็นลูกตรงนี้หนึ่งนะครับน่าจะสี่ลูกนะครับก็คือ ทางจากซ้ายจากขวาไปซ้ายนะครับหนึ่งลูก ตรงนี้แล้วก็ตรงกลางนี้ผมนับเป็นสองลูกแล้วกันเพราะว่ามันขึ้นไปแล้วก็มันขึ้นเนินไปอีกทีเราสามารถเอารถขึ้นไปได้นะครับบางทีเขาก็เอารถยนต์ขึ้นไปได้นะเห็นเป็นทางอยู่นะครับ แล้วก็ทางซ้ายอีกหนึ่งลูกทางซ้ายจะเป็นลูกใหญ่นะครับ มีอยู่3ลูกนะครับเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้สักหน่อยนะครับ ว่าได้รูป ก็ค่อยเอาไปเลือกแล้วก็ ติดตรง เอาไปใส่ตรงหน้าปกนะครับ โอเคครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปสัก ถึงแถวๆนั้นนะกันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวค่อยลงมานะครับแล้วก็ไปพัก โอเคนะครับสีหญ้าก็จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองแดงๆสีเหลืองทองไหมสีเหลืองทองที่เขาเรียกสีเหลืองทองนะครับ แต่ว่าจริงๆหญ้ามันตายแล้วครับมันก็สีแบบร้อนขารู้สึกว่ารถไม่รู้เครื่องร้อนมากไม่รู้เป็นอะไร นะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ก็ผมก็จะขึ้นปกติก็ แล้วแต่นะครับบางคนก็เดินขึ้นมาบางคนก็ขี่รถขึ้นมานะครับ แต่ว่าผมน่าจะขี่รถขึ้นมาแค่ สักแถวแถวนี้แล้วก็เดี๋ยวผมพาขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะจอดรถไว้ตรงนี้นะครับ ไม่รู้จะขวางทางเขาหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะมีใครขึ้นมานะครับถ้าขึ้นก็น่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนาะ โอเคเดี๋ยวเปิดชิวหมวกก่อนนะครับ เดี๋ยวรถไหล ขึ้นตั้งขาตั้งคู่ดีกว่า โอเคนะครับคราวนี้ก็ เราก็จะมองไปฝั่งโน้นนะครับ มองตรงจุดที่เราจอดรถเนาะ ก็ เราจะมองไปฝั่งโน้นมันจะเป็นภูเขานะครับฝั่งโน้นก็จะเป็นอำเภอกะเปอร์นะครับ อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองระนองมีแค่5อำเภอนะครับ ถ้านับจากใต้ฝั่งโน้นก็เป็นสุขสำราญก่อนนะครับติดกับอำเภอคุระบุรีของพังงาล่ะ สุขสำราญแล้วก็กะเปอร์แล้วก็เข้ามาสู่เมืองระนองตรงนี้นะครับแล้วก็ อำเภอละอุ่นนี่ที่ผมพาขึ้นไปเมื่อทริปก่อนนะครับถ้าเลยขึ้นไปละอุ่นนี่มันจะอยู่ตะวันออกของ เมืองนะครับแล้วก็พอเลยขึ้นเหนือไปก็จะเป็น ทางทิศเหนือติดชุมพรก็จะเป็นอำเภอกระบุรีนะครับอำเภอกระบุรีก็หมดแล้วนะครับของระนอง ฝั่งนี้ก็จะมองเห็น ข้างล่างนะครับจะมองเห็นชัดนะครับแต่ว่าในกล้องผมไม่แน่ใจนะว่าชัดแค่ไหนนะครับ ก็ ข้างหน้านี้จะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับที่อยู่ด้านหน้าของภูเขานะครับ ภูเขาของ ภูเขาน้ำตกหงาวเนี่ยนะครับ ผมก็มาที่นี่ผมมาอยู่น่าจะตั้งแต่ปี57โน่นนะครับ ประมาณปี57ผมเข้ามาอยู่ที่นี่ก็ผมก็ชอบธรรมชาติที่นี่นะครับ เราก็ดูบรรยากาศแบบนี้ว่ามันแห้งแล้งนะครับแต่ว่ามันจะแห้งแล้งแค่4เดือนนะครับก็คือมกราถึงเมษาเท่านั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีฝนตกหนัก ฝนเนี่ยมันจะตกทั้งปีคราวนี้นะครับ ก็วิวก็ดูกว้างๆนะครับตรงนี้ก็ แต่หญ้ามันจะเป็นสีแล้วแต่ตรงนี้ใครจะมาจับจองนั่ง กันตรงร่มไม้ไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ก็เขาก็จะเข้ามาเยอะๆแต่ว่าวันนี้อาจจะน้อยหน่อยวันนี้วันอังคารนะครับ วันอังคารน่าจะวันอังคารที่9แล้วนะครับกุมภาพันธ์นะครับ64นะครับ ก็ ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะเยอะคนน่าจะเต็มนะครับแล้วก็จะเลิกกันตอนประมาณมืดๆนะครับทุ่มสองทุ่มเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเลยเขานี้ไปนะครับมันก็จะไปพะโต๊ะ อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะครับแต่เวลาเราวิ่งเราต้องวิ่งลงใต้ไปก่อนแล้วก็ไปเจอสามแยกราชกูฏนะครับแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายไปพะโต๊ะไปสุราษฎร์ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราดูวิวตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปเดี๋ยวผมจะขึ้นไปทางนี้นะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องจะดับแล้วหรือเปล่านะครับ อ๋อยังไม่ดับนะครับ ก็กลัวแบตเตอรี่มันหมดนะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปทางนี้เดี๋ยวเราจะจอดรถทิ้งไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ ฝั่งโน้นมันจะร่มแล้วนะครับ ก็คือว่า ดวงอาทิตย์มันไปทางทิศตะวันตกแล้วมัน จะให้ร่มเงาฝั่งโน้นแล้วนะครับภูเขาหญ้ามันจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าเราจะเดินไปฝั่งนี้ผมจะเดินลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ เราจะไปขึ้นไปดูวิวด้านบนกันนะครับก็เราก็ดูไปด้านเดิมนะครับอันนั้นที่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่นะครับอันนั้นจะเป็นผมจะวิ่งมาทางนั้นส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวเราก็จะออกไปทางนั้น ก็เข้าวงเวียนแล้วก็เราก็ย้อนกลับไปมันเป็นถนนดีนะครับถนนลาดยางนะครับ ก็ มันจะไม่มีมันจะไม่เป็นถนนดินอย่างนี้นะครับเราก็ผมไปทางนั้นส่วนใหญ่นะครับ กลัวยางรั่วนะครับกลัวยางโดนเศษหินเศษตะปูอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราจะเดินขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับก็จอดรถไว้ตรงนี้นะครับ ก็ ปกติ เคยขึ้นมาบ้างนะครับน่าจะ ประมาณ น่าจะ 2-3 ครั้งได้มั้งครับปกติผมไม่ค่อยเดินขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานานและมันก็จะเหนื่อยนะครับ บางช่วงต้นไม้เยอะอันนี้รอยเหมือนล้อรถ รอยล้อรถขึ้นมานะครับรถวิบากนะครับ ขึ้นมา เราก็จะ เดิน เสียงหายใจก็จะเริ่มมาแล้วครับคราวนี้ หายใจไม่ทัน ทางจมูกไม่ทันแล้วก็ทางปากแล้วครับคราวนี้ ก็เดินขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าทางมันก็ชันอยู่นะครับ ผมก็จะ เดินมา คราวนี้ ใส่หมวกขึ้นมาด้วยนี่ร้อนมากเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ๋อมันจะเป็นวิวฝั่งระนองนะครับ โน้นก็จะเป็นวิวฝั่งเมืองระนองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ไปที่จุดสูงหน่อยนะครับ ก็ ฝั่งโน้นก็จะเดินขึ้นไม่ได้นะครับ ก็เดิน ขึ้นไปภูเขาลูกกลางนะครับ มีรอยรถวิ่งขึ้นไปด้วย โอ้หายใจไม่ทันครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ หาที่ร่มก่อน โอเคนะครับ ก็เราเดินขึ้นมา ก็ ไม่กี่เมตรนะครับแต่เหนื่อยนะครับเพราะว่า ทางมันขึ้นเขามันชันโน่นเราจอดรถไว้ ทางโน้นนะครับ แล้วก็ เราก็เดินขึ้นมา เราก็จะมองเห็นมุมกว้างขึ้นนะครับ ฝั่งโน้นมีการก่อสร้างอะไรสักอย่างนะครับ เมื่อก่อนเป็นทางหญ้านี้หมดเลยนะครับแล้วก็เขาก่อสร้าง เดี๋ยวหยุดหายใจแป๊บนึงครับ พูดไปด้วยเดินไปด้วยแล้วก็ หายใจไปด้วยไม่ทันนะครับขอหยุดแป๊บนึง โอเคนะครับคราวนี้เดี๋ยวอธิบายกันต่อนะครับ ก็เราจอดรถไว้ทางนี้นะครับเมื่อกี้ เหนื่อยก็เป็นลมร้อนมากนะครับใส่หมวกมาด้วย จอดรถไว้ทางนี้แล้วก็ เราก็จะฝาดวิวไปดูนะครับ จะมองเห็นไกลมากตรงนี้นะครับแล้วก็มันมีเมฆฝนบ้าง นะครับก็มองตอนนี้ก็คนก็เริ่ม เข้ามามากขึ้นนะครับ ก็เริ่มเข้ามามากขึ้นก็ เริ่มมองเห็นนะครับมองเห็นไกลๆก็ วิวสวยนะครับตรงนี้ บรรยากาศแล้งมันก็จะแบบว่าแดงๆอีก หญ้าแดงๆนะครับแต่ว่าถ้าพอฝนตกหญ้ามันจะเขียวหมดเลยยกเว้นแค่ทางที่รถเดินรถขับนะครับ ทางที่รถขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นดินหญ้าจะไม่มีนะครับ ก็โดยรวมๆก็บรรยากาศก็ดีอีกแบบหนึ่งผมจริงๆวันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมานะครับ แต่ว่าพอเติมน้ำมันแล้วก็ผมว่าไหนๆก็ มันเป็นฤดูแล้งอะนะมันแค่4 เดือนต่อ1 ปีนะครับ ก็ลอง ขับมาดูนะครับ นะครับข้างหน้าก็เป็นวงเวียนนะครับที่มาขับอยู่นะครับที่เป็นถนนดีปกติรถทัวร์รถอะไรเขาจะมาจอดตรงนั้นนะครับรถตู้ที่ นำเที่ยวก็จอดถ่ายรูปกันที่วงเวียนด้านหน้านะครับ ส่วนข้างในก็น้อยส่วนใหญ่รถส่วนตัวจะมานะครับ อันนี้นะครับส่วนอันนี้คือทิศตะวันออกนะครับตอนนี้ที่เรามองอยู่เนี่ยคือทิศตะวันออก ที่สีขาวๆนั่นคือน้ำตกหงาวที่ผมจอดให้ดูตรงยูเทิร์นเมื่อกี้ครับ ปกติถ้าน้ำถ้าฝนตกครับน้ำจะเยอะมากมองเห็นสีขาวๆเลยน้ำไหลลงมา แต่ตรงนี้ไม่มีนะครับช่วงนี้ฤดูแล้งนะครับ อันนี้เราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ มีเมฆฝนนะครับก็ เหมือนว่าฝนจะตกแต่ว่าน่าจะไม่ตกช่วงนี้นะครับ มันก็มืดๆอย่างเงี้ยครับ คราวนี้กลับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ ฝั่งนี้ฝั่งโน้นนะครับ ก็ที่มองเห็นไกลๆไปนะครับ จะเป็นฝั่งของเมืองระนองนะครับ ทางทิศเหนือนะครับ อันนั้นภูเขานั้น ก็น่าจะตรงกันข้ามกับที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือว่าตรงกันข้ามกับ ระนองแคนยอนที่เราไปกันเมื่อวันก่อนนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะก่อนจะถึงภูเขาก็จะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับ จากทิศเหนือนะครับ ลงไปสู่ทิศใต้นะครับ ก็รถก็วิ่งผ่านตรงนี้ แต่ส่วนใหญ่ คนถ้าเกิดว่าจากกรุงเทพลงไปภูเก็ตหรือพังงาเขาจะไม่นิยมวิ่งเส้นนี้นะครับ เขาจะวิ่ง ที่ผ่านชุมพรสุราษฎร์ไปฝั่งโน้นนะครับ เพราะทางฝั่งโน้นมันทางมันจะดีกว่า มันจะตรงกว่าครับ ทางระนองโค้งมันจะเยอะเขาก็เลยเลือกที่จะ ไม่ค่อยวิ่งเข้าแยกปฐมพรแล้วเข้าเพชรเกษมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันทริปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ